ที่นี่เมืองโอ่ง
ราชบุรี
เป็นแหล่งผลิตตุ๊กตา
แหล่งใหญ่ของประเทศไทย
แหล่งใหญ่ในประเทศไทย
สรุปว่าท่านไปซื้อที่สำเพ็งเนี่ยก็มาจากเมืองโอ่งราชบุรี
เร่
<laughs> ทำอย่างนี้มานะครับตั้งแต่จุดกำเนิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กว่าปี
เอ
ใครๆก็มาที่
ราชบุรี
บุรี
ลุงโลด
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่า รุ่งโรจน์ตุ๊กตานะครับ เป็น กลุ่มคนกลุ่ม แรกๆหรือครอบครัวแรกๆเลยที่เริ่มทำตุ๊กตา ขึ้นมาในจังหวัดราชบุรีทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า เขาไปเจอ ร้านจำหน่ายตุ๊กตาที่กรุงเทพ เมื่อประมาณสัก สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ อะไรพวกนี้นะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ทางนู้นมีความต้องการสูงและทางนี้ก็มีขีดความสามารถครอบครัวครอบครัวเดียวนะฮะในการผลิตให้เขา ผลิตไปผลิตมาปริมาณมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นอก นอกจากเม็ดเงินนะครับเขาก็ให้ทุนมาทำว่าผลิตยังไง สักสามล้านบาทเนี่ยผลิตให้เขาเขารับหมดนี่เฮียเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ จากพนักงานออมสินแบงก์ออมสินเนี่ยลาออกเลย แล้วก็แม่บ้านก็ค้าขายเล็กน้อยๆ เย็บจักรทำอะไรไปเนี่ยก็มาปรึกษากันว่า ทำตุ๊กตากันดีกว่า ที่สุดก็ส่งตุ๊กตาเข้าสู่สำเพ็ง ผมว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั้นแหละและจากนั้น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มันก็มีผลให้เกิดกลุ่มผู้ทำตุ๊กตาของราชบุรีนะฮะ เต็มไปหมด เวลาที่เราขับรถ ผ่านเพชรเกษมเพื่อลงใต้เมื่อก่อนสองข้างทางนะเต็มไปหมดเลย แต่วันนี้ภาวะมันพลิกผันไปนะครับด้วยเศรษฐกิจอะไรก็ตามแต่แต่รุ่งโรจน์ตุ๊กตานี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งเดียว ที่มีกำลังการผลิตนะครับมีเครือข่ายการผลิต ทั้ง หลังร้านนะครับโรงงานแล้วก็ ล้วนมาจากฝีมือของชาวบ้านทั้งสิ้นแล้วก็คิดรูปแบบเอาว่าจะเอาตุ๊กตาอะไรแบบไหนยังไงที่โดนกับความต้องการของตลาด ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องที่แปลกนะครับเพราะว่า ทำไมตุ๊กตา สิ่ง ที่ดูดูแล้วก็ ไม่มีชีวิต ไม่ได้มีค่าอะไรมากมาย แต่ทำไมต้องถาม คุณไพโรจน์นะครับว่า ทำไมถึงตุ๊กตามันต้องมาอยู่กับคนนะ
ก่อนอื่นผมก็บอกว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าตุ๊กตาเนี่ยจะมา
อืม
อยู่ในชีวิต
อืม
ประจำวันของคนเรา
อืม
ผมเคยคิดว่า มันจะเป็นธุรกิจที่ไปไม่รอด แต่ในเมื่อเราเข้าไปอยู่จริงๆแล้วความต้องการของ ประชาชนและเขาคนทั่วไปก็ค่อนข้างจะเยอะ
อืม
ก็ได้ข้อคิดมาว่า เมื่อก่อนทำตุ๊กตาที่มันติดรถได้ รถคันหนึ่งใช้ตุ๊กตาตัวหนึ่ง รถประเทศไทยมีไม่รู้กี่ล้านคันนะ ก็เออเราก็สมควรว่าเออน่าจะเป็นสิ่งที่ว่าพอ อยู่ได้แล้วก็มีการวิวัฒนาการพัฒนารูปแบบขึ้นมา เยอะๆก็เป็นแหล่งผลิตที่ ในประเทศไทยไม่มีที่ไหน
อืม
มาซื้อตุ๊กตาต้องมาราชบุรี สมัยก่อนผมทำยังคิดอยู่เสมอว่าจะไปรอดไหม พอทำได้สามปีผมก็ลาออกจากที่ทำงาน
นั่น
มาทำก็ทำธุรกิจตรงนี้จากครอบครัวผม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยก็ทำมาหากินทุกวันเช้าก็จนเดี๋ยวนี้ก็ พอมีพอกิน
ครับ
พอมีพอกินเพราะว่าตุ๊กตาเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ว่าทำให้ชีวิตผมมีพอมีพอมีพอกิน ทำให้คนรู้จักราชบุรีเป็นอย่างดีว่าถ้ามาซื้อตุ๊กตาต้องมาที่ราชบุรี
อืม อืม
โดยเฉพาะร้านลุงโลดตุ๊กตา
อืม
นะเราก็มีความพร้อมเสมอที่ว่าดูแลลูกค้าทุกระดับ ครับ
เนาะ ก็ส่งผลให้ส่วนหนึ่งนะครับของเศรษฐกิจฐานราก ของราชบุรีเนี่ยที่เกี่ยวกับการทำตุ๊กตาเนี่ยมันมีเม็ดเงินเคลื่อนไหวอยู่ ต้องบอกว่าเป็น ผมไม่ได้บอกว่ารายได้นะครับมันให้ทำให้กลุ่มคนพี่น้องในย่านเนี้ยที่ร่วมกันผลิต แล้วก็ร่วมกันจำหน่ายเนี่ยมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามา เยอะ พอสมควรเลยทีเดียวฮะ ที่ทำให้ชีวิตแล้วก็ปากท้องของพี่นี่ของพี่น้องที่นี่เดินได้ แล้วกลายเป็นแหล่งใหญ่ผมต้องบอกว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศอะแม้ว่าเศรษฐกิจยามนี้จะซบเซา มีการ งานวันเด็กก็ต้องใช้
ใช้
ใช่ไหมฮะ
ทุกทุกเทศกาลจากงานวันเด็กงานขึ้นปีใหม่งานวาเลนไทน์
อืม
งานวันเกิด งานสงกรานต์งานวัด
อืม
คือใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้ทุกกรณีครับใครบางทีความคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อตุ๊กตาตวงบางทีก็แว้นมอเตอร์ไซค์มาถามว่าลุงลุงเรียกผมลุงลุงลุงผมจะไปซื้อตุ๊กตาไปฝากแฟนเนี่ยซื้อตัวอะไรดี
เนาะ อ่า อืม
เราก็บอกเออเราแก่แล้วจะทันสมัยก็บอก <laughs> เราก็ได้แนะนำไปบอกเออให้เจ้าหน้าที่เขาแนะนำไปก็มันคือมันใช้ได้ทุกเทศกาล
เออเออ เนาะ
มันใช้ได้ทุกทุกเทศกาลครับ
อืม มันก็มันก็แปลกนะ ทำไมคนจะต้อง มีตุ๊กตาด้วยเนาะมันแปลกทำไมตุ๊กตามันช่วยอะไรได้หรือว่าคนเวลาเครียดมาหยิบตุ๊กตามาดูพูดกับมันได้อย่างนี้ไหม
คือตุ๊กตาเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายๆกับเป็นของที่มีจิตวิญญาณนะ
อืม
อ่าพูดจริงว่าคือมันมีความอ่อนช้อยอ่อนโยนก็คือบอกว่าคนเราบางทีทะเลาะกับพ่อกับแม่กอดตุ๊กตา
อืมอืมอืม อืม อืม
คือระบายกับตุ๊กตา
อ่า
ก็คือเป็นสิ่งที่ว่าเออชื่นใจก็ตุ๊กตารับปริญญาก็ตุ๊กตา
อืม
คือมันก็เป็น ก็ผมก็ว่ามันเป็นสินค้าที่ น่าจะอยู่ได้ไปอีกยาวนานทีเดียวในการผลิตเนี่ยว่าสมควรว่า ผมที่แรกผมก็คิดว่าจะอยู่ได้ไม่นาน
อ่า
นี่อยู่มาสี่สิบปีแล้ว
โอ้เนาะ อนาคตยังมีนะ
<laughs> ก็อนาคตของผมก็
อืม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 
จะมีคนต่อคนทำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ <laughs> ก็ยัง
นะ <laughs> เออนะ เราก็หวังว่ามันน่าจะยืนยาวสืบไปแหละนะ
ครับครับ
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ เออณณวันนี้เห็นบอกว่าไปส่งที่สำเพ็งเนี่ยมันเริ่มมีตุ๊กตาต่างชาติโดยเฉพาะเอ่อพวกชอบก๊อปก็คือจีนน่ะเข้ามาแล้ว
ครับ ก็ สินค้าจีนก็เข้ามาส่วนมากเยอะตอนนี้เพราะว่า
อืม อืม
ต้นทุนของผลิตเขาจะถูกกว่าเราสินค้าจีนนะเราขายตัวยี่สิบสามสิบบาท
อืม อืม
คือแรงงานบ้านเราสู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้แล้วก็คือจริงๆเราทำจาก ชาวบ้านที่ทำกับเราเนี่ยก็เป็นทำเป็นบ้านบ้าน
อืม
บ้านละอย่างสองอย่างสามอย่างคือทำไปตามที่ท่านเห็นเมื่อกี้นี้ว่าเออ ก็เป็นพื้นบ้านจริงๆ ของเขาจีนนี่เขาเป็นโรงงานปั๊มเอาปั๊มเอาปั๊มเอาเอามาขาย แล้วก็มาขายตอนนี้ก็เข้าประเทศไทยค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างลำบาก
อืม
เพราะว่ารัฐเขาก็ ควบคุมเข้มเรื่องมาตรฐานอุตสาหกรรม
อืม
เพราะว่าของเรานี่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมคอยควบคุมอยู่ว่าสินค้าเราเนี่ย ที่คนเอาไปเล่นหรือคนเด็กเอาไปเล่นเนี่ยต้องมีได้มาตรฐานจริงๆถึงจะเราเราเราถึงเอาไปก็มีการสุ่มตรวจอยู่ตลอดเวลาว่าทุกตัวจะต้องติดมอก
อืม
ที่เราออกไปเนี่ยก็ว่า
ต้องมีมาตรฐานอุตสาหกรรม
ครับก็คือมันก็เป็นเครื่องการันตีให้กับว่าให้ผู้บริโภค
อืม อืม
ได้ว่าเครื่องของเราของของเราเนี่ยมันได้มาตรฐานในการได้ว่าเออเอาไปแล้วไม่เป็นอันตรายต่อบุตรหลาน
อืม อืม
คือคนเล่นก็เล่นได้สนิทใจครับครับ
เนาะ พวกฝุ่นละอองพวกอะไรอะไรสารเคมีไม่มีเพราะมีมาตรฐานอุตสาหกรรม
ไม่มีครับอันนี้ใช้ใยเทยิน ใยใยตัวนี้ที่ใช้นี่เป็นใยนอกนะ
อ๋อ อืม
ใยนอกเป็นใยเทยินโลงก็ประมาณร้อยบาท
อืม แต่ของเถื่อนอย่างของจีนที่เข้ามาเนี่ยท่านก็ดูด้วยนะครับว่ามันมีมาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรรับรองไหมนะครับมันก็เสี่ยงอยู่ของถูกแต่ก็นะ
ก็ ก็ของจีนก็มีทุกอย่างแหละ
เหรอฮะ
มีครบทุกอย่างทุเรียนก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็มีครบทุกอย่างก็ก็เป็นการตลาดเขาน่ากลัว
<laughs> เออ อืม
เพราะว่าพลเมืองเขาเยอะเราของเราเราก็ผมก็พยายามอนุรักษ์ของบ้านเราไว้
อืม
อนุรักษ์เพื่ออะไรเพื่อชาวบ้านที่ทำมาหากินอยู่กับเราเนี่ย
อืม
เขาจะได้อยู่ได้ อยู่ได้เพราะว่าอยู่กันมายี่สิบสามสิบปีแล้วอ่ะ
อ่า
จะไปทิ้งเขาได้ไงอ่ะ
อ่าครับ
ใช่ไหมจนลูกเต้าเขาเรียนเติบโตเพราะว่าเงินตุ๊กตา ลูกผมก็เรียนเติบโตมาก็เงินตุ๊กตาทางนั้น
อืมอืม
เราก็ต้องหวงแหนอาชีพของเราเหมือนกัน
ครับ
นะครับครับ
ท่านสามารถส่งลูกเรียนปริญญาโทได้ถึงสองคน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วอีกคนหนึ่งก็ไปอเมริกา
ครับ ครับ
เนาะจากตุ๊กตาเนี่ยนะ
จากตุ๊กตา
อืมอืมเห็นไหมครับ ตุ๊กตาไม่ธรรมดานะครับถ้ารู้จักทำการตลาดแล้วก็สร้างมาตรฐานอุตสาหกรรมให้ได้สำคัญคือคุณภาพ นะครับ ปากต่อปากของผู้คน
ครับคุณภาพเนี่ยเป็นหลัก
อืม
นะความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม
การตรงต่อเวลา
อืม
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะมามาตามที่ท่านเห็นนะลูกค้ามาซื้อบ้านผมนี่ก็จะมากันหลายๆปีละมากันบางทีมาปีสองสามครั้งอะไรเงี้ยคือเราก็ได้คือคือลูกค้านี่เราก็เรียกว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณกับเรา
อืม
เขาดูแลเราอยู่ตลอดเวลา
<laughs> ณณวันนี้ณวันนี้ลูกค้ามาเองไม่ต้องไปเรียกแล้ว ใช่ไหมฮะ
ก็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 ในทำนองนั้น <laughs> ในทำนองนั้นแหละครับเพราะว่า
<laughs> อันนี้ก็
เพราะว่า
อันนี้ก็ลูกค้าคนเนี่ยจะมา
เรา คนนี้ผมไม่ค่อยขายให้หรอกครับ
<laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไอ้อะไรนะมัน อ๋อคนนั้นจะเอาตุ๊กตายางอ่ะไม่ได้ผลิตนะ ใช่ไหมฮะ
คนนี้ชอบผลิตตุ๊กตายาง
<laughs>
เป็นหมีค่ะ ที่นี่จะเรียกว่าเป็นหมีโบใสอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนมากตัวนี้จะเป็นลูกค้าชอบซื้อ
อ่ะ
ตัวนี้ก็จะน่ารัก
โอเค
เป็นงานฮิตเหมือนกัน
โอเค
ก็จะมีเพนกวิน
อ๋อ
เพนกวินตัวอ้วน ตัวนี้เป็นผ้าพรีเมียมเลย ที่นี่จะขายเป็นผ้าพรีเมียม อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็คุณภาพสูง มีเป็นน้องหมา แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้เป็น ตัวปอมๆค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าแท้เลย
ปอมปอมนี่เป็นอะไรเป็นเป็นหมีเป็นหมี
เป็นตุ๊กตา
เป็นหมีเป็นอะไร
ใช่ค่ะ เป็นตุ๊กตาหมี
อืม
ตัวนี้ก็น่ารักค่ะ ตัวนี้ก็เป็นงานฮิตเหมือนกัน เป็นผ้าขนพรีเมียมค่ะตัวนี้
อ่า
แล้วตัวนี้จะมี เป็นถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาตัวนี้ก็น่ารัก
อ๋อ
เป็นผ้านุ่มๆเลย เอากอดได้ค่ะ เป็นหมอนข้างได้ ตัวนี้จะมีสองสี ตัวนี้ก็ขายดี ตัวนี้เป็นงานฮิตเลย ก็ เป็นกล้วย ตัวนี้เป็นหมอนก็ได้ แล้วก็ไปนอนกอดก็ได้ค่ะ ตัวนี้ เป็นงานฮิตเลย ชินามอนนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นกระแสทั้งปี ขายดี ตัวนี้เป็นผ้าขนยาวพรีเมียมเลย ตัวนี้เป็นเกรดคุณภาพเลยค่ะ แล้วก็จะมีโซน พวกหมอนกอด
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นหมอนกอดเป็ด
อืม
ตัวนี้ผ้านุ่มๆเลยค่ะ ได้ทั้งหมอนข้างแล้วก็หมอนกอด ตัวนี้จะเป็นงานที่ลูกค้านิยมมากที่สุดเลย ก็จะเป็น ตัวไซส์ ยี่สิบห้า นิ้วค่ะ ตัวนี้น่ารัก จะมี
อืม
ตัวการ์ตูนดังๆอย่างนี้ค่ะเป็น
อืม
ตัวสีม่วง น่ารัก ตัวนี้จะเป็นหมอนกอด แล้วก็ไปแจก คนที่รักอย่างเงี้ยค่ะ เป็น น่ารักน่ารัก
อ๋อเป็ดโอเค
ก็จะมีหมอนข้าง
เดี๋ยวเนี่ยเขามาส่งเดี๋ยว
ครับ
ลูกค้า ฝ่ายผลิต
ข้างกีวี
โอเคครับได้ดีได้
ตัวนี้น่ารักค่ะอันนี้เป็นหมอนข้าง
วันนี้โชคดีจังเลยมาถึงก็ได้ของแถมด้วย ขอบคุณทางร้านมากนะคะ
ราชบุรีเมืองนี้อยู่ที่ภาคกลางทั้งโตทั้งใหญ่ทั้งกว้างอยู่ภาคกลางแสนสุขี เกษตรกรรมนำธงปักลงเมืองนี้อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลายมังกร
แทมแทม
แต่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 ขอให้ราชบุรีเมืองโอ่งของเราจงเจริญ รุ่งโรจน์ตุ๊กตาจง
เจริญ
ลูกค้าก็จง
เจริญ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง